องค์กรของผมเนี่ยนะครับเป็นองค์กรทางด้านไอทีงั้นหลักการหลักๆที่เราในการจะจ่ายเงินค่าตอบแทนให้กับพนักงานของเราเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องจ่ายค่าตอบแทนตามความรู้ความสามารถของพนักงาน ถ้าตอบลึกลงไปกว่านั้น เราก็เรียกว่าจ่ายค่าตอบแทนตาม competency knowledge skill attribute คุณลักษณะส่วนบุคคลของพนักงานกลุ่มนั้น จะทำให้กำหนดให้ค่าจ้างต่างกันไป ประเด็นที่ 2 ที่เรามองก็คือเรื่องของ position classification ระดับตำแหน่งงานของคนในองค์กร ค่าตอบแทนจะสูงต่ำต่างกันไปตามระดับของพนักงาน ระดับพนักงาน ระดับหัวหน้างาน ระดับ middle management ระดับผู้บริหารระดับต้น ระดับผู้บริหารระดับสูง และ top สุดกรรมการผู้จัดการ ค่าจ้างก็จะไล่กันไปตามนั้นครับ ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกของการแข่งขัน เรามีคู่แข่ง เรามีปัจจัยภายนอก ค่าตอบแทนเราดูแต่ภายในเราไม่ได้ ผมดูค่าตอบแทนที่คู่แข่งจ่ายด้วย กับตลาดจ่ายด้วย เราก็ต้องจ่ายค่าจ้างในบางตำแหน่งให้ compare กับตลาด ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้ผู้สมัครงานเข้ามาทำงานกับเรา ที่พูดถึงระดับตำแหน่งงานของเราเนี่ยแบ่งกลุ่มเป็น 4 กลุ่ม ระดับพนักงาน ระดับหัวหน้างาน ระดับ middle management ระดับผู้บริหาร ดังนั้นเลเวลของคนในตำแหน่งของผมก็จะอิงตาม 4 กลุ่มหลัก แต่ใน 4 กลุ่มหลักพนักงานยังซอยย่อยไป 3-4 กลุ่มย่อยให้ match เช่นพนักงานการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีพนักงานที่ปริญญาตรีแต่ทำงานไปแล้วปี 2 ปี พนักงานที่ทำงานมาอยู่เป็นระดับหัวหน้างาน ผู้ช่วยผู้จัดการ ผู้บริหารระดับที่เรียกว่า AVP VP ที่ดูแลหน่วยบริหารหน่วยงานในระดับเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่าย ก็ยังมีตำแหน่ง Senior Vice President ซึ่งดูแลฝ่ายหลาย ๆ ฝ่าย ดังนั้นคือโครงสร้างระดับตำแหน่งงานก็ให้ match ตามตรงส่วนนั้น มันจะไม่มีความสับสนในการทำงานระหว่างกันครับ จริงๆเนี่ยตั้งแต่เราเรียนหนังสือมาเนี่ยนะครับเราเรียนรู้วิธีการประเมินค่างานนะฮะมันมีหลายแบบหลายระบบตั้งแต่ง่ายที่สุดเอา job 2 job มาเปรียบเทียบกันยันไปทฤษฎีที่เรียกว่า point rating เอาเข้าจริงๆเนี่ยพอผมอยู่กับตำแหน่งที่บอก 4 3 4 กลุ่ม แล้วซอยย่อยๆ แค่นี้ผมไม่ได้เอา tool เครื่องมือประเมินค่างานมาแล้วนะ job description job spec แต่ละอันที่มาเรียงมาดูเปรียบเทียบแล้วที่เรารับซ้ำรับซากอยู่บริษัทผมเปิดมา 30 ปีอะ แทบไม่ต้องใช้ประเมินแล้ว มันแทบจะรู้เลยตำแหน่งเนี้ย skill เนี้ยมันคือ senior manager skill นี้คือ manager เราไม่ได้ทำ tool เรื่อง job evaluation แล้ว ดูแค่ชื่อตำแหน่งงานมันพอรู้มันจะไปยังไงแล้ว สามารถแบ่งแยกกันได้แล้วครับ ย้อนกลับไปเรื่องเดิมฮะจำเรื่องพนักงาน 4 กลุ่ม พนักงาน 4 กลุ่มนั่นแหละ เราทำการสำรวจค่าจ้าง เราก็หาเลือก benchmark job ไปสำรวจค่าจ้างกับบริษัทชั้นนำไม่ว่าจะเป็นปัญญาภิวัฒน์TMA อะไรก็ว่าไป แต่ของผมเนี่ย หลายสิบปีแล้วอยู่กับ TMA มา เราก็จะไปอิงสำรวจค่าจ้างกับ TMA เราก็ได้เส้น Market Line มาเรียนรู้วิชาการบริหารค่าจ้างก็ตีกรอบโครงสร้างค่าจ้างเข้าไป ไม่ได้ใช้expert จากเมืองนอกอะไรมาตั้งนานแต่เรามีความรู้ที่จะทำโครงสร้างค่าจ้างนี้ได้ โครงสร้างค่าจ้างเราก็จะแบ่งเป็นเลเวลสอดรับกับที่ผมบอกน้องทั้งหมดตำแหน่งที่มีในองค์กร แล้วก็สามารถดูแข่งขันเปรียบเทียบกับตลาดได้ ยังใช้เส้น Market Line ครับ ยังไม่ถึงขั้นจะ position ตัวเองให้อยู่ในเส้นที่เหนือกว่า เช่นเส้น 75 80 ยังใช้เส้นแค่เส้นการตลาด แล้วก็มีโครงสร้างเงินเดือนที่สอดรับกับตรงนั้น โครงสร้างเงินเดือนเนี่ยมันช่วยเราเยอะอย่างนี้ฮะถ้าเราอยู่ของเราเองเรามีเงินแต่ภายในของตัวเราเองของพนักงานบริษัทเองอะเราไม่รู้โลกภายนอก เราไม่รู้จริงๆเราจ่ายเงินเดือนให้น้องมากหรือน้อย เราไม่รู้ว่าถ้าเราจะมีคนบางกลุ่มที่เป็น candidate ที่เป็น talent ควรจะต้องให้เงินเดือนเท่าไหร่ที่มากกว่า เรารู้ว่ามันต้องมากกว่าพนักงานปกติเราแต่ไม่รู้มากกว่าเท่าไหร่ การมี salary survey การมีโครงสร้างค่าจ้างแบบนี้ที่มาจาก salary survey เนี่ยมันก็ทำให้เราวาง position ตัวเองได้ว่าคนกลุ่มไหนเราจะวางจ่ายค่าจ้างแบบไหน ทุกวันนี้ถ้าเราเอาโครงสร้างค่าจ้างมาเอาค่าจ้างคนไปพลอตตามโครงสร้างค่าจ้าง มันจะเห็นว่าคนค่าจ้างเด็กบางคนอยู่ที่ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ไท25 หรืออยู่ช่วงเปอร์เซ็นต์ไท25ถึง50 ซึ่งถือเป็นเส้นที่สวยงามแล้วเลยจากนี้ไปเกินกระบอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเตรียมโปรโมทไปในข้างหน้า หรือว่าถ้าเขาไม่สามารถโปรโมทได้จะดูแลเรื่องค่าจ้างอะไรยังไง ก็เรียกว่าการที่รู้จากภายนอกมาเอามาช่วยบริหารงานภายใน มันทำให้เราบริหารจัดการ salary ของคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะหลักการทั้งหมดที่เคยบอกก็คือเรา pay for performance เรา pay for competency วิธีนะมันก็จะช่วยได้ว่าเราจ่ายคนได้ค่อนข้างตรง และแข่งขันกับตลาดได้ ประเทศไทยเราเนี่ยต้องยอมรับกันเรื่องหนึ่งมันต่างจากต่างประเทศเยอะมาก การบริหารค่าจ้างของต่างประเทศเนี่ยบริษัทจะค่อนข้างตรงไปตรงมาและเปิดเผยกันมากกว่านี้ เรียกว่าสมมุติผมเป็นกลุ่มบริษัททางด้าน IT ทางด้าน Software Development ผมสามารถเรียกประชุม HR ในกลุ่ม Software Development เอาค่าจ้างมาเทลงกัน ผลสำรวจค่าจ้างมันค่อนข้างชัด เส้นค่าจ้างค่อนข้างจะชัดเจน การใช้เอาไปใช้ในการดูแลคนค่อนข้างชัดเจน ของไทยนึกออกไหมครับ บริษัทสำรวจร่วมสำรวจค่าจ้างในแต่ละปีเราควบคุมอะไรไม่ได้ ดังนั้นไอ้เส้นค่าจ้างที่เอามาเนี่ยที่เราว่ามันใช่ใช่กันเนี่ยมันใช่หรือเปล่าไม่มีใครรู้แน่ เพราะว่า สมมติผมมีบริษัทคู่แข่งอยู่ 4-5 อันเขาก็ไม่ได้เข้าร่วมกับไอ้ survey อันนี้ มันทำให้เส้นที่ได้มันเป็นค่อนข้างเส้นสมมติที่เดี๋ยวต้องมี assumption มีสมมติฐานในการตรวจสอบมันก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่ บางปีไปร่วมสำรวจกับบางหน่วยงาน ถ้าใช่มันแม่นก็โชคดีไป ถ้าไม่ใช่เราผิดเหวเลย เพราะนึกออกไหมฮะเส้นตลาด ผมขึ้นโครงสร้างเงินเดือนตามเส้นตลาด แต่ถ้าไอ้เส้นตลาดมันผิดล่ะ แทนที่ผมจะไปจ่ายคนได้ดึงดูดได้ attract คนมันก็ไม่ใช่ จะดึงดูดพนักงานมันก็ไม่ใช่ มันก็คงต้องรอให้ HR ในยุคถัดๆไปที่เขาเปิดกว้าง และขณะเดียวกันเทคโนโลยีทาง HR มันมากกว่านี้มันสามารถร่วม survey อะไรกันที่มีส่วน population ของประชากรที่มันมากพอที่ทำให้เส้นนั้นมันน่าเชื่อถือพอเส้นที่น่าเชื่อถือเราจะบริหารค่าจ้างได้ชัดเจน ค่าจ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน HR ส่วนใหญ่ยังมองเรื่องค่าจ้างเป็นเรื่องความลับพอ HR มองเรื่องค่าจ้างเป็นความลับ ข้อมูลที่ส่งให้ก็ให้มากให้น้อย HR บางท่านในบางหน่วยงานถึงขั้นหนักด้วย แปลงข้อมูลค่าจ้างในการส่งไปสำรวจทำให้เพี้ยนให้มันใช้ได้จริงไม่ได้อีก แทนที่จะส่งข้อมูลค่าจ้างเข้าไป 10 คนใช้ average เข้าส่วนกลางเข้าไปอย่างเงี้ยพอมันไม่แฟร์กันไม่ซื่อตรงกันในการส่งผลสำรวจค่าจ้าง มันก็แก้ไขไม่ได้ วิธีแก้เขาก็ทำแบบนี้ครับ ผมเคยเห็นในกลุ่มบางกลุ่มที่เขารวมกันติด HR เขาจะรวมกัน จ้าง outsource สักเจ้าหนึ่งที่เขาถือมั่นใจและรักษาความลับได้ เขาก็เอาไอ้ตัวนั้นมาช่วยเป็นส่วนกลางในการจัดทำให้ ผลที่ได้มันก็จะค่อนข้างตรง แต่คราวนี้ก็ต้องขึ้นกับวัดดวงแหละว่า HR ในกลุ่มธุรกิจที่คุณอยู่แข่งคุณยินดีจะทำแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าทำทุกคนได้ผลประโยชน์ร่วมกันคือเส้นค่าจ้าง ข้อมูลมันจะตรง การบริหารค่าจ้างก็จะค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ทุกวันนี้คงพูดว่าเราใช้ดูโครงสร้างค่าจ้างอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับ ปีปีหนึ่งมีคนเข้ามาสัมภาษณ์งานกับบริษัทอยู่ประมาณ 100กว่าคนผมเห็นใบสมัครเห็นเรซูเม่เห็นตัวเงินเดือน มันเป็นช่วยเป็นกรอบข้อมูลบางอย่างให้เห็นได้ว่าเช่นสมมติ senior programmer ในตลาด 3-4 ปีเงินเดือนเท่าไหร่พอเราดูเรซูเม่เห็นมาตลอดเราเห็นเป็นร้อยใบพันใบ มันจะเริ่มเห็นรู้ตัวเลขอะไรบางอันที่เรามาช่วยประกอบกับไอ้โครงสร้างค่าจ้างเราได้เหมือนกัน ช่วยไกด์เราให้ถูกต้องมากขึ้น